ศัลยกรรมคาง แบบไหน ไม่ดี นะครับ คำตอบคือคางตัว วี นะครับปัจจุบันนี้สาวๆมักจะไปเหลาคางให้แหลมๆเป็นตัว วี เลยนะครับ คนที่มีคางแหลมเกินไปจะไม่ค่อยมีความอดทน จิตใจไม่ค่อยกว้างขวางนะฮะ ตามหลักโหงวเฮ้งจะหมายถึงช่วงอายุ ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ อาจจะโดดเดี่ยว หรือไม่ค่อยมีคนคอยดูแล ถ้าใครคิดที่จะไปทำส่วนตัวผมไม่แนะนำนะครับ แต่คนที่ทำไปแล้ววิธีแก้ให้ดีขึ้นมาบ้างก็คือ แก้ที่จิตใจครับ ให้มีจิตใจที่มุ่งมั่น และต้องมีความอดทนในการทำทุกๆเรื่อง นะครับ ให้อภัยคนอื่นให้มากๆนะครับ แล้วคุณล่ะครับเคยคิดที่จะไปทำศัลยกรรมคางให้เป็นตัว วี หรือเปล่าครับ